ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับฉลองครบรอบ 70 ปีนะครับมอบอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสูงกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ครบรอบ 70 ปีธกส.ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 7.7% นะครับเป็นการเทียบเท่าเงินฝากประจำทั่วๆไปคือ 2.86 ถึง 2.98% ต่อปีนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับว่าเงื่อนไขรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือธกส.ตอบแทนลูกค้านะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปีด้วยการจัดทำผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์นะครับครบรอบ 70 ปีของธกส.รับผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุดถึง 7.7% ต่อปีนะครับเพียงเปิดบัญชีเงินฝาก 10,000 บาทนะครับตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนถึง 31 ตุลาคม 2566 ที่สาขาของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือธอส.นะครับทั่วประเทศโดยตั้งแต่นะครับเปิดบัญชีตั้งแต่ วันที่ 31 มีนาคม 2568 จะได้รับอัตราดอกเบี้ย 0.7% ต่อปีและตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 30 กันยายน 2568 จะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ 7.7% ต่อปีนะครับลูกค้าจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยรวมนะครับถึง 2.48 2.43 ถึง 2.53% ต่อปีเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดและพิเศษสุดเลยรับอัตราดอกเบี้ยแบบรายเดือนและไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากนะครับสามารถสอบถามได้ที่ธนาคารธอส.ทุกสาขานะครับหรือ GH Bank นะครับ Call Contact นะครับ 026459000 นะครับหรือแฟนเพจของธนาคารอาคารสงเคราะห์นั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือนะครับมันเป็นแบบ step up นะเป็นแบบขั้นบันไดโดยวันที่เปิดบัญชีคุณเปิดบัญชีวันไหนนี่แหละจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 68 นะครับได้ดอกเบี้ย 0.7% แต่ใน 1 เมษายน 68 ถึง 30 กันยายน 68 นะครับจะได้อัตราดอกเบี้ย step up ขั้นสูงสุดเลยคือ 7.7% ต่อปีนั่นเองนะครับสแกน QR Code เพื่อศึกษาข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธนาคารบัญชีเงินฝากอะไรก็แล้วแต่นะครับโปรโมชั่นต่างๆนะครับเกี่ยวกับหุ้นกู้นะครับสามารถกดไลค์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ ใครคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับลองคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นออกมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับบัญชีเงินฝากตัวนี้ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง 18% เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัว เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน 1นะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณ1ปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ 2-5% นะครับจะเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ 1 ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า1ปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่า1ปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ 3-4% ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ 8-18% ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน 3% แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน 10% ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน 5% 8% ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น หลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งแล้วถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน 6-7 เดือนก็มีมาแล้วนะครับ